ตอนนี้ปั่นขิงให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำน้ำขิง ดื่มนะคะ แก้แบบ จะได้โล่งคอ แก้ไอขับเสมหะ คือแบบเคยฝานแล้วตัด แล้วมันเสียดายไงคะ เพราะว่าต้มแล้วมันขิงมันไม่ละลาย ก็ต้มไปทั้งแบบนี้แล้วเราค่อยกรองเอาดีกว่า เดี๋ยวขอใส่น้ำใน โถปั่นนิดหนึ่ง ตอนแรกว่าจะตาม เอ๊ะ เรามีเครื่องปั่นเราปั่นดีกว่า มันจะได้ละเอียด แล้วก็ ต้มน้ำแล้วก็กรองแล้วก็ดื่ม แล้วก็หรือว่าจิบนะคะ เพราะว่าเสียงของอ้อยมันจะแหบๆเหมือนคนแบบ เพราะว่ากรดไหลย้อนมัน ภาพมันก็มัวๆนิดนึง พอดี เป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอนะคะ เสียงมันก็จะแหบๆนิดหนึ่งนะคะ เหมือนคนเป็นหวัดตลอดเวลาเสียงก็จะกระแอมกระแอมวิธีการดูแลที่ดีก็คือต้มน้ำขิงดื่มหรือว่าจิบบ่อยๆ ด้วยการจิบน้ำอุ่นบ่อยๆ แล้วก็มียาอมสมุนไพรที่หมอฟันให้มานะคะ แสง <laughs> โอเคค่ะ ยาอมสมุนไพรที่หมอให้มาลดการระคายคอ ไอ้นั้นก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ คือโรคนี้มันใกล้เคียงกับโควิดไงคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบหายใจไม่ค่อยออก พี่อ้อยก็ต้องมา มีเครื่องอบโอโซน แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยที่เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เข้าไปเพื่อสูดดมเพื่อให้จมูกเราอะ หายใจโล่งแล้วหมอที่จัดฟันก็แนะนำให้เราล้างจมูกพอล้างจมูกแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็กลั้ว เกลือ แรกๆดื่มน้ำมะนาวโรคนี้ไม่ถูกกับพวกน้ำมะนาวพวกกรดต่างๆนะคะ ก็เลยหยุดที่จะกลั้วเกลือนิดหนึ่งแล้วก็ จิบน้ำมะนาว เพราะว่ามัน ไม่ถูกกันกับโรคอะค่ะเอาตรงนี้แล้วกัน <laughs> มันไม่ถูกกันกับโรคก็เลยน้ำมะนาวก็เลยไม่ได้เลยนะคะ ตอนช่วงแบบนี้เลยอะค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วคือพอปั่นปุ๊บมันก็เละแล้วเวลาดื่มมันก็ต้องกรองนิดหนึ่งอะไม่เป็นไรเพื่อเราได้ขิงที่มันเข้มข้น พอดีขิงที่เป็นซองอะเพิ่งหมดไปมันหวานไปนิดหนึ่งก็เลย ปกติก็ต้มแบบนี้แล้วพอดีต้มแบบทั้งชิ้นอะที่เป็นชิ้นอะ มันรู้สึกว่าขิงมันออกได้ไม่ดีใช่ปะพี่อ้อยก็เลยปั่นดีกว่า แล้วก็ค่อยกรองดื่มเอา เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีเรียนช่วงบ่าย 3 โมงที่จะเรียนซูม ให้ครบชั่วโมงเรียนนะคะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะ เรียนมาปีเดือนนี้ก็ได้6 เดือนละ ก็จะได้ครบ6 เดือนสักทีหนึ่งจะได้ จบแต่ก็คือเขายังให้ชั่วโมงไม่ครบที่จะกำหนดจบทันทีเขาบอกว่า ต้องเก็บชั่วโมงไปฝึกที่คลินิก คือที่โรงเรียนเขาจะมีคลินิกรับ ลูกค้ามานวด คือเราไม่ได้ตังค์นะคะ เป็นการฝึกนวดกับลูกค้าเพื่อให้ชำนาญ นั่นเองค่ะ พี่อ้อยขาดอีก <coughs> โทษทีค่ะ พูดไปแล้วก็เหมือนเสมหะกรดมันไหลขึ้นคอนะคะ มันก็จะมีเสมหะมันไม่ลื่นกระแอมกระไออย่างเงี้ย ปกติต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วย เดี๋ยวก็ว่าเอ๊ะอัดคลิปเสียงกระแอมกระแอม อาการคล้ายโควิดค่ะ คิดอยู่ถ้าเป็นโควิดคงจะตายไปนานแล้วเพราะว่า ไอแบบนี้ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook ของพี่ โอเคที่พี่อ้อยลงไปบางครั้งพี่อ้อยจะมีกระแอมกระแอมนั้นคือ มันเริ่มเป็นที่จะเป็นกรดไหลย้อนแล้วแต่มันเป็นแบบเบื้องต้นไงคะสัญญาณเตือนเราแต่พี่อ้อยยังไม่รู้ไงว่า เอ๊ะแล้วพี่อ้อยก็กินยาแก้ ขยายหลอดลมแล้วก็ยาแก้ไอที่พี่อ้อยหาหมอที่เมืองไทยอ่ะพี่อ้อยเป็นแบบนี้นะ แล้ว หมอให้ยามาตัวนั้นนะดีมากแต่พอกินไปเอ๊ะทำไมเหมือนยามันไม่ดีหรือว่าเราคิดอะพี่อ้อยเหมือนมีเซนส์กับตัวเองเราต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลย แล้วผลสุดท้ายก็ต้องมาเป็นกรดไหลย้อนเหมือนที่เห็นนะคะ ก็วิธีการที่จะทำให้การไอกระแอมหรือว่าเสมหะดีขึ้นก็น้ำขิงน้ำอุ่นธรรมดาก็ดื่มทั้งวัน ดื่มจนใส่แพมเพิร์ส <laughs> โอ้ยน่าสงสารตัวเองเด้เนาะพี่น้องคะ <laughs> พี่อ้อยยังคิดอยู่เลยเนี่ยโอ้ยยิ่งแก่ตัวมาอะไรก็ไม่ดีอาหารการกินนี่มันเป็นได้แบบมีทั้งคุณและโทษจริงๆเขาถึงบอกว่าให้กินอาหารในปริมาณแม่ก็เตือนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วว่าให้กินข้าวตรงเวลาพี่อ้อยนี่ก็ดื้อตื่นเช้ามากาแฟแม่ก็บ่นว่าจะกินกาแฟทำไมมันไม่มีประโยชน์แล้วก็บอกแม่อย่ายุ่งได้ไหมคือคนมันติดกาแฟถ้าไม่มีกาแฟ แล้วกินข้าวที่บ่ายสองคือกาแฟไม่มีอะไรนะคะเป็นอย่างนั้นมาตลอดแล้วก็กินเผ็ดมากแล้วเวลากินข้าวทีถ้าไม่มีเผ็ดนี้ชีวิตนี้ขาดรสชาติ ทั้งเผ็ดบางทีอาหารก็ชอบกินหมูสามชั้นเนี่ยคือนี่คือ การที่เราไม่ดูแลตัวเองแล้วคือ พอ เขาเรียกอะไรอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะอาหารการกินแล้วก็โทษใครได้นะเมื่อแม่ก็เตือนสุขภาพเราแล้วว่าห้ามกินแบบนั้น นี่แหละค่ะพอส่งผลรู้แล้ว คือคิดว่ากรดไหลย้อนมันเป็นคือได้ยินมานานแล้วไง คือแล้วหลังเลิกงานตอนที่อยู่กรุงเทพนะเลิกงานจากคลินิกนะ 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยกินแบบที่เมืองไทยของกินเยอะใช่ป่ะหมูจุ่มหมูกระทะอย่างเงี้ยกินเสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วก็คือชีวิตมีความสุขอะได้กินแล้วนอนอะนั่นแหละผลกระทบไงก็เลยกลายมาเป็นกรดไหลย้อนตอนนี้ก็ต้องมานั่งดูแลตัวเองตอนนี้นะสมุนไพรไทยนะที่อเมริกามันหาไม่ได้ใช่ป่ะ อ้าวผงกล้วยพี่อ้อยอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ เดี๋ยวจะเห็นอะไรแวบๆใช่ปะตู้เย็น New driver New driver please be patient ก็คือตอนนั้นที่ ขับรถใหม่ๆก็ต้องแปะไว้หลังรถ แล้วก็ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าเราเป็น new driver please be patient นั่นเองนะคะ ก็แปะไว้หลังรถซื้อมา3ชุดก็เอามาแปะไว้ นี่เดี๋ยวมาพูดถึงกล้วยผงกล้วยอันนี้กินตอนเช้า กลางวันแล้วก็เย็นก่อนอาหารนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะ คือสมุนไพรอันไหนว่าดีนะ พี่อ้อยมีหมด โอเคค่ะ มาต่อค่ะ ที่สำคัญเลยคืออาหารทอด แต่คือก็ขาดไม่ได้บางครั้งก็จะมีทอดหมูทอดปลา อะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆเลยตอนนี้อาหารถ้ากินอาหารที่มันแสลงนะ อาการกรดไหลย้อนมันก็จะกำเริบ คือการที่กรดไหลย้อนกำเริบคือไอนอนไม่ได้ ตอนนี้ก็คือซื้อที่นอนสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนมานะคะ นอนสูงแบบนอนแบบ ครึ่งตัวสูงขึ้นมาเลยนะคะ ป้องกันกรดไม่ให้มันย้อนขึ้นมาแล้วเราทำให้เรานอนสบาย แล้วตอนนี้คือโรคกรดไหลย้อนนะมันจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้ายทอย ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ แล้วพี่อ้อยเข้าไปในกลุ่มที่ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะ บางคนถึงขั้นไปพบจิตแพทย์ที่เมืองไทยนะ คือในนี้มันเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะมีคนทั่วโลกนะ แล้วพี่อ้อยก็รู้จักคนที่อยู่นอร์เวย์นะ นั่นก็เป็นแล้วก็เพิ่งแลกเปลี่ยนในเรื่องของแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับกรดไหลย้อนว่าเขากินยาตัวไหนบ้างอะไรแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ อาหารแสลงเลยที่สำคัญ กินอาหารให้ตรงเวลาออกกำลังกาย แล้วก็พยายามอย่าเครียด แต่โรคนี้นะคือพี่อ้อยไม่ได้เครียดอะไรเลยนะ แค่มีความรู้สึกว่าตัวเองหิวข้าว แล้วบางครั้งกินข้าวกินอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากข้าวต้มใส่เกลือใช่ปะแรกๆเนี่ยกินอย่างอื่นก็คันคอ แล้วพี่อ้อยอยากกินอะไรที่มันแตกต่างกัน แล้วกินได้คือไข่ขาว ช่วงนั้นกินข้าวต้มใส่เกลือกับไข่ขาว แล้วมันรู้สึกโอ้ฉันอยากกินอย่างอื่นเหมือนเราหิวข้าวเหมือนเราโหยใช่ป่ะแล้วเหมือนเราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัว อาการกำเริบไอหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาอย่างวันนั้นไปซื้อของเรียนเสร็จ2 ทุ่มใช่ป่ะไม่อยากออกไปกลางวัน เพราะว่าคนมันเยอะคนต่อแถวเข้ากลางวันเยอะแล้วก็ไปซื้อของหลัง2 ทุ่มอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ข้อดีคือไม่ต้องเข้าคิว ข้อเสียคือผักชีลาวหมด <laughs> อาหารคือผักต่างๆที่เราอยากได้อะหมด ก็เลยโอเค กินข้าวผิดเวลา เลิกเรียนเสร็จเราเครียดเรากินข้าวผิดเวลาจ้ะ ไอจนแบบไอเหนื่อยมากจนแบบ ของก็เต็มสามีก็จัดคนเดียวแล้วบอกว่า ฉันขอสงบสติอารมณ์ตัวฉันก่อนนะฉันขอนั่งสมาธิ คือนั่ง นั่งแบบสงบสติอารมณ์ในเรื่องของ หายใจเข้าลึกๆไม่ให้มันเครียดเพื่อที่มันจะได้หยุดไอไอจนเหนื่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็มาเนี่ยวันนี้พี่อ้อยก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ก็ อย่าเครียดบางทีเราเครียดโดยไม่รู้ตัวก็หายใจเข้าลึกๆนับ 1 2 3 4หายใจออก นับ 1 2 3คือประมาณนี้ค่ะสูดลมหายใจแล้วก็มันก็จะค่อยๆดีคือโรคนี้นะ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีมันก็จะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าที่แวะเข้ามาดูคลิปพี่อ้อยก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พี่อ้อยหน่อยนะคะ เผื่อจะได้ค่ากับคงกับข้าวมาบ้างช่วงนี้ <laughs> งานก็ไม่ได้เคยช่วยคุณสามีทำเลยใช้แต่เงินเผื่อจะได้ค่ากับคงกับข้าวกับเขาบ้างนะคะ ก็พยายามทำคลิปให้เป็นที่น่าสนใจมากขึ้นแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดแล้วก็เรียนขับรถเรียนภาษาแล้วก็ไปเรียน massage therapy อีกนะคะมันก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปแบบเต็มตัวอาจจะทำคลิปแบบ อัปเดตบ้างยังไงก็อย่าลืมกันนะคะกดติดตามกันด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพอเป็นค่ากะปิน้ำปลาอุ้ยนั่น โอเคค่ะ น้ำขิงเดือดค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะน้ำขิงเข้มข้นนะคะ คือถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยพี่อ้อยก็จะไม่ได้กินน้ำขิงที่มันออกมาเยอะๆนะคะจากขิงก็คือ เอาแบบนี้ค่ะกรองใส่อย่างนี้นะคะแล้วก็คือขิงที่เราปั่น มันก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวพี่อ้อยเรียนเสร็จแล้วพี่อ้อยก็จะมาเก็บเอาไว้แต่จริงๆทำวันต่อวันจะดี ห้ามทำแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนานแต่เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยก็กินหมดอะค่ะเพราะว่านี้เราก็จะจิบทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ น้ำผึ้ง ได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตไทยแล้วก็ใส่ลงไปให้ดื่มง่ายๆเหมือนที่เราซื้อ น้ำขิงที่เป็นซองมาดื่มแบบนั้นนะคะคือแต่มันไม่มีของเราทำแล้วคือเราใส่แค่น้ำผึ้งไม่ใส่น้ำตาล